ซื้อมาเท่าไหร่ก่อนซื้อมาเท่าไหร่ก่อน
ซื้อแจ็คมาสองแสนกว่าแต่เป้อารักษ์บอกเห็นซื้ออยู่ห้าหมื่น
เฮ้ย โอ้โหเพื่อนรักนะ
รักที่สุด
ถ้าไม่รักนี่ทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้แบบนี้
อย่ารักพี่นะ ก็รักแค่มาริโอพอ
มันรักพี่เบียร์ด้วย
โอ้ยไม่ไม่ไม่พี่มีเพื่อนรักเยอะแล้วนะ
อ้าวเหรอ
ยิ้มทำไมอ่ะ <laughs> อย่ายิ้มสิ เอออย่าอย่ายิ้มเมื่อกี้หน้าหน้ามึงยิ้มอย่างนี้เนี่ย เรื่องจริงเรื่องจริง
เล่น เล่นยากมาก
เล่นยาก
เล่นยากเล่นยาก
เอามามามาพี่พอแล้วแจ็คไม่ต้องรักพี่ก็ได้
น้องรักสักคนไหม
โอ้ยมันจะเสียเยอะนะขนาดโอ๊ตนี่โดนสองแสนเลยนะ
เดินโดนเยอะกว่านั้นพี่เก้าอี้นวดก็โดน
โอ้ เอาก็อีนวดมันยังไงอะ
ก็ซื้อแจ็คมา แสนกว่า
แสนกว่าราคาจริงๆเก้าหมื่นแหละ
พี่มดดำบอกมันได้ฟรี มันไปออกรายการ
ฟรีด้วย
มันได้ฟรี เขาให้มันรีวิว มันบอกเบื้องรักเอาไปให้แม่มึงนวดไหมมันเล่นแม่ผมเลยมันเอาครอบครัวมา แม่มึงจะสบายไม่ปวดหลัง
ได้ฟรีนี่โคตรแย่เลย
แต่ดูมันหัวเราะเหมือนเรื่องจริง
เอาไปเอาไปเอาเก้าอี้นวดไหมแล้ว แจ็คก็มาค่ายมาริโอเหรอ
มันอ้างแม่ผมบอกแม่แก่แล้วต้องมามีเก้าอี้นวดดีๆ
โอ้โห
คราวนี้มันก็เลยส่งมามันบอกมันได้อันใหม่แล้ว
หนักเลยนะนี่ กำไรเต็มๆเลยอะแซนฟ้า
โอ้โห มันได้ฟรีอะพี่เบียร์
อย่าอย่าขำนี่
โอ้โห
เจ็บเจ็บใจ
ครับ
อ่าทีนี้มาถามเรื่องอของสะสมของคุณมาริโอบ้างดีกว่า
ครับพี่
รู้มาว่า คุณมาริโอสะสมพวกรถ รถเก่าๆอะไรอย่างนี้จริงไหม
ใช่พี่ยิ่งปีลึกนี่ยิ่งชอบ
อ๋อไม่ไม่ต้องเนอร์แล้ว
เอาไม่ต้องเหนื่อยแล้วเหรอ <laughs> นึกจะให้เหนื่อยไปยาวเลย
ติดแล้ว อ๋อ อันนี้คือเครื่องเริ่มเริ่มสตาร์ทแล้ว
สตาร์ทรถสตาร์ทรถฮะ
เริ่มเริ่มไหลแล้วนะ
อ่า
อ่าแล้ว
แล้วก็เยี่ย
ยะ
เยี่ยแค่นี้
ยะ
ครับ
แล้วก็เริ่มไปเลย
จะไปค่อยๆอ่ะ
ค่อยอ๋อเริ่มค่อยๆก่อนแล้วถ้าแบบเราอยากแบบเร็วกว่านั้นอ่ะเราจะทำเกียร์สอง
ใช่ เกียร์สอง เยี่ยเยี่ย
อ๋อยะยะ
ครับ จริงๆครับ
จากหน้าแบบยะยะ อ่ะเราเอาตรงเมื่อกี้มาห้าดีเรา
ครับ
รถเกวียน
ครับ
โอ้โหอันนี้ปีลึกมากเลยนะฮะ
ปีลึกครับ
คุย สายอีสานครับ
อ๋อโอเคแล้วอันนี้คุณแจ็คอ่ะทีนี้จะถามคุณแจ็คบ้างคุณแจ็คมีสะสมรถไหม
มีครับ
เก่งมากนะคือว่าเป็นคนที่สะสมรถเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้อ่ะคำถามต่อไปเลยดีกว่า
ครับ
เก่งมาก
อยู่ดีคุยมาเนี่ยได้
คันคันคันมากไม่เผื่อเผื่อ
คุย
ดีละดีละ
คนภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน
เดี๋ยวได้
แถมให้พี่ก่อนไม่เรื่องตังค์เรา
ได้ได้ได้ แถมแถม
ไอ้นี่ดี
แล้วอย่างนี้เพื่อนคุณคุณแจ็คนี่ถือว่าดังยัง
เขาดังมานานแล้วครับดังมาก่อนผมใช่
นานแล้ว เริ่มเริ่ม drop แล้วหรือว่าไงครับ
ยังขึ้นอยู่อ่ะ
ยังขึ้นอยู่
ใช่
แสดงว่าต้องเขาก็ต้องตัวเล็กลงด้วยหรือเปล่า ต้องทำให้ตัวเล็กลงปะ
ตอนไม่แข็งก็เลยครับ
ไม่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 ผมไม่ได้คุยกับคุณ <laughs> ทำให้แข่งกันเลย ดีดีดีเลย
เผื่อนะเผื่อไปนะ
อ่าได้ได้ได้
เผื่อเผื่อนะพี่นะ
เอาแสงเออเผื่อไว้เผื่อไว้
ไปไปทาง
เผื่อแบบภูทรแบบเผื่อเผื่อกลุ่มภูทร
เออเออ
เออได้
อ่ะมันมีหลายกลุ่มไง
ถ้าดังแล้วก็ควรจะตัวเล็กครับ
ตัวเล็กนะ
แต่นี่เขาดังมานานแล้วไง เป็นซุปตาสมัย
อ๋อ ดังมานานแล้ว
ใช่
อ๋ออย่างนี้ก็ ก็ต้องเล็กด้วย
เล็กครับ
เล็กตัวตัวเล็กอ่ะ อืม
ฝาเบียร์ปิดได้ครับ
อ๋อก็เล็กนะหรือว่าเล็ก โอเคก็อ่าแสดงว่าเขาดังมากถ้าเล็กขนาดนี้ เล็กขนาดนี้
ตอนตอนที่เบียร์ส่งมาว่าอ๋อตัวเล็ก
อ๋อใช่ครับ อ๋อได้ได้ได้ครับ ได้ได้ครับ
อ้าว ชอบอีก
ลูกค้าชอบ
ลูกค้าชอบลูกค้าซื้อ
โอเค
อ๋อตัวคือตัวตัวคุณแจ็คเล็กลงเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ คือตอน ช่วงไหนครับที่เล็ก
ยาวอ่ะคุยครับ
โอ้ ไม่น่าไปคุยด้วยเลยนะครับ โอเคงั้นก็อันนี้เป็น เรื่องราวการที่
ได้เหรอ
ได้แล้ววะ
ได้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 
ได้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาเซ็นเซอร์เอา
ได้ครับพี่ได้ครับ
เซ็นเซอร์มันไม่น่าเกลียด
เคยเคยจับผิดครับเคยจับผิด
ต่อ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 
ได้ได้ครับตัดต่อ
มันมันมันเล็กขนาดไหนครับมัน
เคยเคยจับผิดครับ
อืม
จับผิดแบบจับไปจับ เป็นเส้นๆครับ
อ๋อ มีมีคนเคยทักไหมครับว่าแบบ
ยาว
อันนั้น หรือว่าสะดือสะดือจุ่นอะไรอย่างเงี้ย
สนุก
สะดือ
สนุกสนุก สนุกไม่ไหว
สะดือ
สนุก
สะดือไม่ไหว
สนุกไม่ไหว
ต่อต่อ
สนุกไม่ไหว
เอามามาคุณเคยเห็นไหมครับ เคยเห็น ของคุณแจ็คไหมเพื่อนคุณ
ไม่เคยตั้งใจดูครับ
ไม่เคยตั้งใจดูโอ้โหมันต้องตั้งใจดูด้วยไม่งั้นไม่เห็นใช่ไหม
เราก็มีเหมือนกันก็เลยไม่ได้ไปดูของกันและกัน
อ่า โอเคครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุยนะ
อะไร
ได้ได้
ได้ได้ได้
ได้ไปก่อนไม่ไม่ค่อยมีเทปไหนหยาบได้อยู่
ขอบคุณ ไม่ใช่โอ้พูดก็พอแล้ว
ครับพี่
ผู้จัดนี่ใครครับผู้จัด
คุณแจ็คแฟนฉัน
คุณแจ็คแฟนฉัน
ครับ
อ๋อเขาเป็นผู้จัดเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยปะ
และเป็นนักแสดงด้วย
นักแสดงด้วยอ๋อเขาเล่นด้วย
เล่นด้วยครับ
อ่าใช่เพื่อนคุณนะนะ
ใช่ครับคนนี้แหละ
คุณคุณกำกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
โอ้เสียงเลยไม่ได้พูดนะไม่ได้พูด
คุณ
มาทำเหี้ยเลย
ได้พูดทันทีก็เสียงก็แหบเนี่ยถ่ายแบบไปลง unseen
หมูใส่หมู
ยังไม่มีใครเล่นโทนนี้
ไม่มีไม่มีมึงขอเองนะเนี่ย
ได้พี่ต้องมา
มาวันเสาร์พี่หา
นี่คือ
พี่แจ๊คเขามาเรื่องอะไรมาแต่
reference
คุยหนัง
หรอ
ใช่มาดิครับ
reference
ดูพอดูไว้นะความตั้งใจในการทำงานของเพื่อนนะ
เฉินหลงยังเฉินหลงยังไม่ได้ถ่ายหมูเด้งด้วยได้ถ่ายหมูเด้งด้วยตอนอะไรวะหมอเล่าให้โอ้ฟังไอ้ตอนไปถ่ายอนงอ่ะถ่ายอนงอ่ะโอ้แล้วแบบฟ้าผ่าเลยนะไปตกมาสิไอ้เหี้ยไม่ตกไม่ตกเลย
ของแล้วของตัวเองเป็นไง
เหี้ยไม่รอดหรอกแม่งตกแน่อย่างเงี้ย
เหมือนไอติมชาโค
กลับบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
อันนี้จะเป็นช่วงแบบพูดคุยหลัง unseen แล้วอ่าเคยแบบถ่ายอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลยครับ
ก็ไม่น่าถามก็ไม่น่าถาม
แล้วแล้วมึงเคยแต่งอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อย
ถามคำเดียวน้ำไหลไหม
อ่ะเดี๋ยวถามถามโอ้ก่อนว่าตอนที่ได้รู้ว่าจะจะมารายการนี้รู้สึกยังไงบ้าง
คือผมดูรายการนี้ก็รู้อยู่แล้วครับเป็นรายการที่แบบเฮฮารั่วๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเฮฮาเลยนั่งเครียดทั้งรายการเลยเมื่อกี้แจ็คก็เครียดทั้งรายการเลย
เกรงครับ
ก็ดีใจครับได้ได้มาออกครับเพราะว่าดูหลายครั้งแล้วครับ
เอางี้ดีกว่าล่าสุดดูเทปไหนมา
ล่าสุดอะครับน่าจะเป็นพี่เป้อารักษ์ครับ
อ๋อ
ที่มากับ
เฟย
ที่มากับ
เออ
ใช่ครับพี่เป้อารักษ์
มากับลุงลง
แล้วจะจะเป็นไงมั่งแบบล้างยากไหม
เริ่มคันๆแล้ว
แต่แจ็คขอไปหมายถึงว่าขอทำ
ขอแต่ง
ขอแต่งเองเลยไม่ใช่เราไปบังคับแจ็ค
เออ
ชอบชอบชอบครับชอบเพราะว่าแบบออสปากดีเขาก็มารายการนี้ดูเคยดูรายการนี้เพราะออสปากดี
นี่
อ๋อจริงไหม
ใช่ครับชอบออสครับ
ก็เลยแต่งนี้มาเลย
แล้วมึงคิดว่ามันฮาไหมมันคุ้มไหมที่คิดว่าคนจะทักไหมอาจจะแบบไม่เบอร์เบอร์ไม่ทักเลยก็ได้ทักแต่มาริโออะไรเงี้ย
เสียเวลา
มาโดนไงมาโดนไง
โดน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 
ตั้งใจดูเพื่อน
อ่าระหว่างถ่ายคือจริงๆก็เป็นคนพูด
อืม
เพอร์เจอร์
ไม่ก็เออดูแบบโอ้พูดเพอร์เจอร์เก่งอยู่นะ
ใช่ใช่
อืม
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
แล้วแล้วมึงรู้สึกไงบ้างว่าวันนี้ท้องเสียเป็นไงบ้าง
ไม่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 ต้องถามเรื่องสุขภาพ
พี่เบียร์ขี้แตกเหรอพี่
ใช่ใช่
กินยาแล้วพี่นะ
กินแล้วกินแล้วโอ้รู้สึกไงว่าว่ามีคนชอบคอมเมนต์บอกว่าอ่ามาริโอหน้าเหมือนพี่เบียร์อะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ใครคอมเมนต์วะ
กูกูคอมเมนต์เอง
อ๋อที่มีเม้นเดียว
ใช่มีเม้นเดียวเลย อ่ะฝากหนังเรื่องนี้หน่อยฝาก
อืม
ได้ครับพี่ก็ยี่สิบแปดสิงหาคม
หนังเรื่องนี้อ่ะ โอเคพอได้แล้ว อ๋อไม่ไม่ต้อง
น้อยจัง
พูดพูดเยอะพูดเยอะ
ยี่สิบแปดสิงหาคมครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนตั้งใจเล่นแล้วก็เป็นหนังที่น่ารักมากๆเลยนะครับผม
อืม อืม
แต่ตอนที่เขาเป็นผู้จัดผู้กำกับที่อยู่ในกองเขาดูไม่ค่อยเล่นเลยนะเขาดูจริงจังอ่ะใช่ป่ะโอ้
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาอ่ะถือโอ้ถือ
อ๋อจะเป็นจะเป็นอีกลุคนึงใช่ไหมจะเป็นอีกลุคนึง
นี่เวลา
เครียด
เวลาเดิน เร็ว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  ไปพร้อมแล้วเขายังไม่พร้อมเลยที่เขาอยู่คนเดียว
กล้อง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วกล้องพร้อม
กล้องกล้องยังไม่ใส่เลนเลยถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ที่ที่มึงเล่าให้กูฟังว่าตอนเป็นนักแสดงเราทำตัวอีกแบบหนึ่งใช่ป่ะเวลา
คือมันมันแบบคือถ้าใครเป็นนักแสดงอ่ะจะรู้ว่าง่ายกว่าการเป็นผู้จัดคืออย่าง
อ่า
อืม
สมมติเราเนี่ยเป็นผู้จัดเรื่องฟู้ดทักรักหมูเด้งเนี่ย
อืม
อืม
เราก็จะแบบพี่ถ่ายเลยถ่ายเลยแล้วก็เครียดแบบเวลาฝนตกเงี้ย
เออ
แบบพระพิรุณท่านก็แบบไม่ช่วยเราเลยอะตกแล้วก็แบบ
ต้องยก เออ ต้องยกกองอะไรอย่างเงี้ย
ยกกองเสียเป็นล้านๆอะไรเงี้ย
เออแต่เวลาเป็นนักแสดง
ยังไปถ่ายอันนึงไม่ใช่ของเราไม่ได้เป็นผู้จัดเงี้ยอย่างอนงเงี้ยเราไปถ่ายต่อจากฟู้ดทักเงี้ย
เออ เออ เออ
ฟ้าผ่ามาเปี้ยงแล้วตกมาเลยตกมาเลย
ไม่อยากถ่าย
ตกมาเลย
ไม่อยากถ่าย
เฮียร้อนเหมือนกันร้อนเหมือนกัน เฮียรอได้ไม่ซีเรียสหรอก
เออ
ไม่ใช่ตังเราไง
ไม่ไม่ใช่ต่างเรา
และอนงก็ไม่ตก ฟ้าผ่ากวนตีนกูเฉย
แล้วเรื่องนี้เรื่องนี้ถ่ายเมษาแล้วฝนตกแม่ง
อ่ะ เหรอ
ทุกคิว
เหรอ
ทุกคิว
หนังเนี่ยที่ถ่ายมานะเรื่องฟู้ดทักรักหมูเด้งตกทุกคิวยกเว้นที่ถ่ายในสตู
เพราะฉะนั้น
ไม่แล้ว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 คิดไงถึงถึงเอาเบียร์ไปเล่น
โอ้ยคุณเบียร์คุณบอลแล้วก็ผมเนี่ยเล็งเห็นว่าเขาเหมาะเขาเหมาะเป็น
อ๋อเล็งเห็น
อืม
แบทพิท
เหรอ
ใช่เหมาะมาก
แบทพิทเลยเหรอ
เป็นแบทพิทแล้วเข้ากับศิลปินเกาหลีด้วยเป็นนางเอกที่แบบเล่นกันแบบจังหวะโบ๊ะบ๊ะมากเพื่อนคุณแบบคือพี่เบียร์หลังจากเนี้ยเล่นหนังไทยไม่ได้แล้ว
อืม เฮ้ย
เฮ้ยจริงป่ะ
ต้องไปแบบโกอินเตอร์อะไรแล้วไอไอโอ
หนังเกาหลีอะไรนะเกาหลี
ไออ่าอีโรนซ่าก็ได้ภาคสาม
อ๋อ
ใช่ช่างแอร์
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะเพราะแจ็คตั้งใจมากแล้วก็ทุก
ครับพี่เบียร์
อืม
คนทีมงานตั้งใจมากก็ฝากไปดูฟู้ดทัครักหมูเด้งด้วย
ยี่สิบแปดสิงหานี้ครับทุกโรงภาพ
อ่า
อ่า
ยนตร์ครับครับพี่
โอเค
วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ